สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ มาพบพ้อกันกับพ่อลูกพาเพลินเนาะครับ มื้อนี้ก็วันศุกร์นะครับผม นี่ก็สิไปส่งของนะครับ ส่งงานเพนียด ให้อาจารย์ทุกท่านได้ใช้นะครับ เป็นเพนียดค้อนบนระบบไกปืนนะครับ ที่ มีค้อนบนนะครับ ค้อนบนอยู่สี่หลังนะครับ สองชานหนึ่งหลัง ชานเดียวหนึ่งหลัง แล้วก็เถนซิ่งหนึ่งหลังนะครับ เถนซิ่งเป็นแบบถอดค้อนได้นะครับ ชานเดียวนี่ติดแล้วนะครับหนึ่งตัวนี่ครับห้อยสีมนๆ ที่ว่าไปเด่นอยู่ภูเขาเนี่ยนะครับ ติด นี่ก็จะเป็นงานสองชานเมตรสิบไอ้สามเส้นนะครับ เมตรสิบสามเส้น ทรงกลมนะครับ ค้อนบนครับเพนียดค้อนบนตัวนี้สี่ทีนะครับนี่ อาจารย์เพิ่นสั่งสี่ทียิบเลยครับนี่ นิ้วก้อยเฮาเนี่ยครับประมาณเล็บนิ้วก้อยประมาณนี้นะครับ ความไวอยู่ประมาณนี้ครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวไปส่งงานให้ลูกค้านะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อลูกพาเพลินนำแหน่เด้อครับ
คือคนนั้นเนาะที่ว่ามันบอกเป็นทหารอากาศ ใช่ ดีไปเนาะ ตำรวจมาได้ แต่อันนี้ก็ไม่มีไม่มีสิทธิ์แม่แต่จะหลอกแม่หรอก มีใครเอาข้าวหลามไหมเหลือ